ล่าสุดมีประเด็นห้องน้ำห้องส้วมสำคัญกว่าลุงพลไฉนนะครับก็เป็นคำถามจาก FC ลุงพลป้าแตนเองนะครับทุกท่านนี่ผมก็ขึ้นภาพปกอันนี้เป็นภาพปกของป้าแตนเองเลยแหละนะครับกว่าผมจะโอ้โหขยายมาได้นะครับทำไม ไม่เก็บเงินสู้คดีไปสร้างทำไมห้องน้ำลูกค้าก็ไม่ได้เยอะ สร้างทำไมห้องน้ำแต่เขาเขียนคำว่าจ้างทำไมห้องน้ำก็น่าจะพิมพ์ตกนะอันนี้นะเขาน่าจะใช้พูดเอาแล้วมันเพี้ยนเหมือนผมมาขึ้นหัวข้อบางทีก็เพี้ยนเหมือนกันนะครับเวลามันพูดแล้วมันเพี้ยนไป แล้วก็อีกคอมเมนต์หนึ่งก็คือเกี่ยวกับทำห้องครัวให้กับ แม่ดาอะไรอย่างเงี้ยก็ FC อยากให้ช่วยเมตตาป้าดาหน่อยว่าอย่างนั้น เรื่องห้องครัวผมไม่ได้อยู่นะผมก็ไม่ได้รู้เรื่องแต่ว่า ผมก็จะวิเคราะห์ให้ฟังสักนิดนึงแล้วกันเนาะเพราะว่าคลิปนี้มันอยู่ในคลิปเดียวกันผมก็ตัดมาเอาเฉพาะแบบ สำคัญสำคัญเลยให้กับทุกท่านได้ฟังเพราะว่ามันมีประเด็นที่เกี่ยวกับ ลุงพลนะครับผมFC เขาก็ไม่อยากให้สร้างห้องน้ำ นะครับเพราะว่าอยากให้เก็บเงินไว้ สู้คดีนะครับในชั้นฎีกานะคือต้องบอกว่า ลุงพลป้าแตนเนี่ยผมเชื่อนะอันนี้ผมเชื่อส่วนตัวผมนะเขาไม่เดือดร้อนเรื่องเงินหรอก FC ก็คิดกันไป นะครับ ดูอาณาจักรเขาสิ กี่ล้านต้องถามว่ากี่ล้านกี่สิบล้าน <laughs> เอาเดี๋ยวไปหลงเตะขากล้องอีกนะ นะเดี๋ยวให้ไปฟังป้าแตนชี้แจงแล้วกันว่า เพราะอะไรนะครับผมถึงได้ทำห้องน้ำนะครับไม่ใช่ว่าห้องน้ำสำคัญกว่าลุงพลหรือห้องส้วมสำคัญกว่าลุงพลนะหรือยังไง นะครับเดี๋ยวไปฟังกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวฟังของแม่ดาก่อนแล้วกันว่าคนที่อยู่ข้างในเขามีการสร้างอะไรเพิ่มเติมนะห้องครัวแต่ส่วนตัวผมมองว่ามันไม่จำเป็นต้องสร้างก็ได้เพราะว่ามันก็มีห้องครัวใหญ่มีห้องครัวที่อยู่ประจำตรงนั้นอยู่แล้ว ก็คือคนเดียวก็เวียนทำมันกินได้ไม่มีปัญหานะครับยิ่งไปสร้างมันก็เปลืองอะไรประมาณนี้ นะโอเคเดี๋ยวเอาภาพนี้ออกก่อน ปึ๊บนะครับเดี๋ยวเอาวิดีโอขึ้นมา นี่นะครับ เดี๋ยวนะ โอเค
อันที่หนึ่งนะคะ ก็คือ แม่ดาอันที่หนึ่งคือครัวแม่ดา อันที่สองคือทำไมถึงทำห้องน้ำนะทำไมไม่เก็บเงินไว้ต่อสู้คดีนะสองอย่าง สำหรับคลิปนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ มีคอมเมนต์ถามมาก็ดีเหมือนกันก็ชี้แจงเป็นคอมเมนต์ไป ทุกคนอันดับแรกเดี๋ยวพูดเรื่องครัวป้าดาก่อนครัวป้าดาก่อน มีแม่ FC บอกว่า ให้ป้าเมตตา ทำครัวให้ป้าดาหน่อยนะป้าดาหน่อย ตรงห้องใหม่ที่ย้ายไปห้องเก่าแหละนะย้ายไปห้องเก่าห้องใหม่โอเค อันนี้ตามเหตุตามผลนะคะตามเหตุตามผลแล้วก็ หวังว่าก็คงจะแบบ เอาสมเหตุสมผลแล้วกันนะสำหรับคนที่มองคนที่ห่วงคนที่มองคนที่ห่วงนะคะ จะไม่ทำครัวให้ใครเพิ่มนะคะว่าจะไม่ทำครัวให้ใครเพิ่มเป็นป้าดาหรือเป็น ทุกคนมีครัวแล้วก็จริงอยู่นะ ป้าดาเนี่ยป้าก็จะไม่ทำเพิ่มให้นะเอาแค่นั้นแหละเอาแค่ที่มีอยู่ สำคัญอีกอันนึงก็คือป้าเปิดครัวกลางแล้ว ป้าเปิดครัวกลางแล้วนะคะแล้วก็ มาทำกินร่วมกันได้มาทำกินร่วมกันได้ คิดว่าทุกคนที่อยู่ที่นาก็คงจะไม่สร้างปัญหาหรือว่าดราม่าอะไรให้มัน เป็นเรื่องเป็นราวกัน
อันนี้ผมแนะนะที่ไม่มีดราม่ามีปัญหากันเนี่ย คือป้าแตนเนี่ยเขาเป็นเจ้านาอยู่แล้วเรียกว่าเจ้านาแล้วกัน เกิดว่ามีปัญหาสมมติว่ายูทูบเบอร์คนนี้อิจฉาคนนั้นอิจฉาคนนี้กลั่นแกล้งกันทะเลาะกันอันนี้ผมพูดนะ ไล่ออกก็จบเลยกดขึ้นมาไล่ออกอย่างเดียวมันก็ไม่มีปัญหาแล้วใครจะกล้ามีปัญหาถูกไหมฮะเพราะกลัวถูกไล่ออก นะครับ อยู่ที่ว่าป้าแตนจะ แข็งหรือเปล่าแค่นั้นเองอยากจะเอาเขาไว้หรือเปล่าแค่นั้นเอง นะครับถ้ารู้สึกว่ามันยังเยอะอยู่นะฮะมันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยไล่ออกกดไล่ออกมาก็มันก็ไม่กล้ามีปัญหาแล้วแต่ผมเชื่อว่าก็คงไม่ค่อยมีปัญหาแหละเพราะตัวปัญหามันออกไปหมดแล้ว <laughs> ต้องพูดอย่างนี้นะตัวปัญหาออกไปหมดแล้วนะครับส่วนที่เหลือนี่ก็ คืออยู่กันม่อๆแม่ๆนะครับอันนี้ตามที่ผมสัมผัสมานะคนที่ยังอยู่ตอนนี้ก็เป็นกลุ่มคนที่แบบ คือไม่ค่อยอิจฉาริษยากันเท่าไหร่ถามว่ามีอยู่ไหมก็มีแต่มันน้อยนะครับผมมันก็คงแบบไม่เป็นเรื่องเป็นราวนี่ผมก็พูดไปตามเนื้อผ้าเลยนะ แต่พวกก่อนหน้านี้นะครับหลายคนนะแต่ไม่ใช่ทุกคนนะ นั่นแหละตัวปัญหาเลยแต่ออกไปหมดแล้ว
ถ้าหากว่าครัวกลางไม่มีอันนี้เราค่อยว่าไปอย่างอันนี้ป้าเปิดครัวกลางแล้วทุกคนมาทำกับข้าวมาทานข้าว ตรงร้านก๋วยเตี๋ยวถือเป็นครัวกลางได้แล้วนะป้าดาแค่คนเดียวป้าดาคนเดียวก็สามารถมาทำกับข้าวทานกับทุกคนได้นะทานกับทุกคนได้นะป้าจะบอกป้าดาเลยนะป้าจะบอกป้าดาเลยป้าบอกในคลิปนี้แหละแล้วก็บอกกับตัวเองกับตัวตัวด้วยตรงตัวด้วยตัวต่อตัว บอกคุยแก ว่าคือไม่ต้องพูดกับ FC แล้วนะเรื่องครัวเรื่องอะไรเนี่ย ให้มาทำกินร่วมกัน มาทำร่วมกัน แล้วก็ไม่ต้องไป
คือไม่ต้องให้แม่ดาหรือป้าดาเนี่ยไปพูดในคลิปพูดง่ายๆให้ป้าแตนพูดในคลิปคนเดียวเนี่ยอย่างเงี้ยพูดในคลิปก็พูดแล้วตัวต่อตัวก็พูดแล้วแต่ส่วนแม่ดาหรือป้าดาเนี่ยห้ามไปพูดกับ FC ในคลิปอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะมีปัญหา นะเดี๋ยวมันจะมาสร้างนั้นสร้างนี้อีกอะไรอย่างเงี้ย นะครับ <laughs> นี่ผมพูดตรงๆเนี่ยจะเข้าใจง่าย
หรอกว่าอยากทำครัวส่วนตัวหรือทำกินอะไรส่วนตัวอะไรพวกเนี้ยเราอยู่กันส่วนรวมเราอยู่กันส่วนรวมพอแล้วนะกับการที่แบบ เขาเรียกว่าทำคนเดียวอะไรคนเดียวโอเค รับทราบว่าอยากเป็นคอนเทนต์ทำกับข้าวของใครของมันอยู่นะแต่ในเมื่อนะมันเป็นแบบนี้แล้วล่าสุดสุดท้ายตอนนี้มันออกมาแบบนี้แล้วนะ ถึงครัวป้าดาไม่มีแต่สำคัญก็คือมีจุดศูนย์กลางอยู่ตรงครัวกลางมีเตาแก๊สมีเครื่องอะไรให้หมดนะอยากทำก็มาทำตรงครัวกลางได้นะจะทำคนเดียวก็ทำตอนเพื่อนไม่อยู่แต่ทำหลายคนสนุกสนานก็มาทำร่วมกันเอาแบบนี้นะคะแบบนี้แล้วก็ บอก FC ทุกท่านไว้เลยว่า สำหรับใครที่จะช่วยให้แม่ดามีครัวนะป้าขอแจ้งไว้ตรงนี้ว่า ไม่ต้องแล้วนะคะเพราะว่าไม่ให้ทำครัวแล้วไม่ทำครัวแล้วแล้วก็
ไม่ต้อง
อันนี้คือให้มองตามเหตุตามผล กับการอยู่ร่วมกัน สุดท้ายแล้วไม่มีครัวแล้วโอเคแต่ละ
แสดงว่าช่องอื่นเขามีครัวส่วนตัวกันหมดทุกคนแล้วเหลือแค่แม่ดาถูกไหมแต่ผมไม่ได้ติดตามนะนี่ผมแค่ถามนะเพราะผมไม่รู้แต่แล้วแต่เพราะว่าเราไม่ได้ไปยุ่งเรื่องนี้แต่แค่เอามาให้ FC ได้ฟังเสริมๆกันเฉยๆว่าตอนนี้เขากำลังทำอะไรกันอยู่แต่ประเด็นหลักเราจะมาเจาะประเด็นเรื่องว่า ทำไมห้องน้ำมันจะสำคัญกว่าลุงพลเลยเหรอ ทำไมไม่เก็บเงินไว้สู้ฎีกาอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ประเด็นหลักที่เราจะมาคุยกันนะแต่ FC ให้พี่น้องประชาชนได้มาฟังเสริมๆเฉยๆว่าเอ๊ะเขากำลังทำอะไรเขาอยู่กันยังไงอะไรอย่างเงี้ยเฉยๆนะครับ
มีครัวกลางให้ทำร่วมกันมาทำได้นะ มีไฟเสียบให้หุงข้าวมีเตาให้นึ่งข้าว นะไม่ได้เสียค่าแก๊สด้วยไม่ได้เสียค่าไฟด้วยนะ ป้าเสียนะคะป้าเสียเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำได้เต็มที่
FC ไม่ได้เสียเนาะ
ก็คิดว่าคงจะไม่มีใครเรียกร้องอะไรอีกสำหรับครัวป้าดานะคะ แล้วก็ เอาประมาณนี้นะแนวนี้แหละนะคะป้าตัดสินใจแล้ว อันที่สองจะเป็นห้องน้ำก็มีเม้นถามว่า
นี่ประเด็นนี้สำคัญ
ทำไมถึงไม่เก็บตังค์เอาไว้สู้คดีทำไมตังค์ที่มีถึงได้เอามาทำห้องน้ำนะคะทำมาทำห้องน้ำ ซึ่งมันไม่ต้องทำก็ได้อะไรก็ได้ประมาณเนี้ย อันเนี้ยป้าก็แจ้งตามความเป็นจริงนะคะก่อนหน้านี้นะคะมี FC ช่วย ในการทำห้องน้ำ ก็มีเงินบางส่วนที่ร่วมทำห้องน้ำนะ นอกเหนือจากส่วนนั้นแล้วถ้ามันไม่พอป้าก็คือเพิ่มเข้าไปเติมเข้าไปให้ห้องน้ำมันเสร็จเรียบร้อยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเขาจะบอกว่าไม่ทำตามวัตถุประสงค์แล้วก็
รับบริจาคนะพูดง่ายๆเดี๋ยวมันไม่ตรงตามวัตถุประสงค์ป้าแตนแกก็ให้ความรู้ด้านกฎหมายด้วยนั่นเนี่ยนะ คือผมอยากจะบอก FC ว่า FC คิดหรือว่า ป้าแตนเขาจะขาดเงิน เขาจะเดือดร้อนเรื่องเงิน อย่างเราอ่ะเราสู้คดีนี่เราก็ต้องวางแผนแล้วแหละนะครับผม หมายว่าเราแบบก็ทำคือเราเก็บเงินมาพอสมควรเนอะไหมเขามีงานมีเงินอ่ะเนอะไหมครับ เขาก็ต้องมีเงินที่แบบเอาไว้สู้คดีบางส่วนแล้ว นะครับเขาต้องวางแผนแล้วนะครับเพราะว่าเขามีรายได้เยอะ อย่าคิดว่าเขาจะเดือดร้อนเรื่องเงินครับ คนที่ไปบอกว่า ไม่ต้องสร้างแล้วห้องน้ำเอาเก็บเงินไว้สู้คดีดีกว่า นะ เขาต้องมีอยู่แล้วครับผมอยากจะบอกแบบนี้ คุณน่ะที่คอมเมนต์น่ะคุณมีหรือเปล่า นะเรื่องห้องน้ำเห็นไหมป้าแตนแกยังบอกแล้วว่ามันมี FC ให้เงินไปแล้วนะแต่ถ้าไม่พอก็จะเติมเข้าไปแต่ผมเชื่อว่าน่าจะพออยู่แหละเพราะว่าเขาก็ไม่ได้จ้างเยอะส่วนใหญ่ก็ทำกันเอง นะครับแต่ตอนนี้ช่างเหลือกันกี่คนผมก็ไม่รู้หรอก แต่ความจริงมันเป็นอย่างนั้นครับ เขาไม่เดือดร้อนหรอกนะครับผมถ้าเขาเดือดร้อนนี่เขาก็คงต้องทำคลิปเหมือนกับที่อยู่กกอกกันเห็นไหม ตื่นเช้ามาไม่มีข้าวกินอย่างเงี้ย ยูทูบเบอร์ที่อยู่กกอกนะสมัยนั้นนะครับมันต้องแบบนั้นแล้วถ้าไม่มีกินนะครับ เอายังคิดอยู่ว่าเขาอยู่กันมา5 ปี 6 ปีเนี่ยเขาจะไม่มีเงิน นะครับดูอาณาจักรเขาสิกี่สิบล้านเป็นร้อยล้านหรือเปล่าผมไม่รู้อะนะ ถ้าไม่มีเงินจะสร้างได้หรือจะทำได้เหรอ นะครับ เห็นไหมเขาก็มี FC ช่วยอยู่ตลอดจะสร้างห้องน้ำ FC ก็โอนเงินให้สร้างจะสร้างอันพญานาคตัวเล็ก FC ก็โอนเงินให้สร้าง เงินที่เขาหาได้มันไปอยู่ไหน นะครับเขาไม่ได้ควักมาจ่ายเลยอ่ะนึกออกไหมครับ จ่ายแต่อาจจะจ่ายน้อยเป็นบางส่วนแต่หลักๆคือก็เห็นว่าFC ผู้ใหญ่ใจดี โอนช่วยเขาพูดเองกับปาก นะครับ นะฟังอย่างมีสตินะครับผมบางทีไปห่วงเขามากเกินไปนะครับผมแต่เขาก็เห็นไหมออกมาบอกเห็นไหมแบบนี้แบบนี้เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ เห็นไง
ห้องน้ำมีประโยชน์วันบวงสรวงองค์ปู่นะแล้วก็ ถึงแม้ตรงที่ลานปู่จะไม่ค่อยมีคนมาแบบพลุกพล่านเต็มเหมือนที่อื่นนะคะแต่ก็มี
ห้องน้ำมีประโยชน์
FC มาก็ได้เข้าห้องน้ำนะบางคนผ่านทางมาก็แวะเข้าห้องน้ำนะแวะเข้าห้องน้ำ แล้วก็สำคัญคือเราเอาไว้ใช้วันบวงสรวงองค์ปู่บวงสรวงองค์ปู่
แต่ผมไปทีไรผมผ่านไปทีไรก็เงียบนะ คือหมายความว่าเป็นช่วง ที่แบบไม่ใช่ช่วงเทศกาลที่แบบที่เขาจัดงานอ่ะมันไม่มีคนจริงๆนะ ใครที่ตามผมตอนที่ผมไปตอนนั้นอ่ะ ก็เงียบนะ คนที่แวะเที่ยวจริงๆคือถ้าไม่ใช่ FC ลุงพลป้าแตนอ่ะเขาไม่รู้จักเขาไม่แวะนะครับผม อันนี้พูดกันไปตามตรงนะ ส่วนน้อยนะที่จะแวะแต่ถามว่ามีแวะบ้างไหมมีแต่มันส่วนน้อยจริงๆนะแต่ว่าถามว่าห้องน้ำสำคัญไหมสำคัญแต่ผมไม่รู้ว่าเขาสร้างเยอะหรือเปล่าห้องน้ำมันกี่ห้องทั้งหมด นะครับส่วน FC ที่มีความเห็นก็เข้าใจเขานะเขาก็คงแบบ เห็นว่าคนไม่เยอะแล้วก็แบบห้องน้ำมันอาจจะเกินความจำเป็นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาบอกว่าถ้าวันบวงสรวงมันก็จำเป็นอันนั้นก็จริงนะเวลาบวงสรวงคนมันเยอะ มันจำเป็นแต่มันปีละครั้ง เราก็สามารถเอาห้องน้ำเคลื่อนที่มาได้นึกออกไหมสมมติว่าป้าแตนมีห้องน้ำอยู่ที่ทุ่งนานี่มี ผมไม่รู้อะผมก็เดาเอานะนี่สมมติว่า5ห้องอะสมมติว่า5ห้อง5ห้องนี่พอเพียงพอต่อการใช้ในทุกๆวันแต่ถ้าเกิดว่า ปีบวงสรวงมาช่วงปีใหม่ใช่ไหมบวงสรวงปุ๊บคนเยอะรู้สึกว่าห้องน้ำไม่พอเราก็เรียกรถบริการมาเราก็ยอมเสียเลยนะครับผมกี่บาท นะครับหลักร้อยหลักพันนะครับก็จ้างเข้ามาห้องน้ำเคลื่อนที่จบแล้วครับผมคันเดียวก็เหลือเฟือแล้วก็ห้องน้ำที่อยู่ทุ่งนาจบ
ถ้าติดตามเรามาเราจะรู้นะวันบวงสรวงองค์ปู่เนี่ยเวลาไปเช่าห้องน้ำเขาเนี่ยโอ้โหก็หมดไปทีก็ครึ่งแสนครึ่งแสนอ่ะ
ป้าเดี๋ยวผมก็เพิ่งฟังนะประโยคนี้ เช่าห้องน้ำ ทีละครึ่งแสน อุ้ย มันเวอร์ไปหรือเปล่า ปกติถ้าเกิดว่าเป็นงานทั่วๆไปเนาะมันก็จะมีห้องน้ำฟรีใช่ปะเราขอความร่วมมือจากหน่วยงานของรัฐนะครับผม ก็คือแบบ ให้ค่า น้ำมันหรือค่าอะไรเขาเนี่ยผมว่ามันไม่ครึ่งแสนนะผมว่านะเฮ้ยมันเอากันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอคือเข้าใจว่าขอความร่วมมือไหมฮะ เฮ้ยผมไม่เคยเจอแพงขนาดนั้น นะครับ ปกติอะถ้าเป็นงานแบบว่างาน ทั่วๆไปเนาะ เขาก็ไป ช่วยกันอยู่แล้วเหมือนกับที่ไปเที่ยวปราสาทตอนนั้นเราไปเที่ยวปราสาทลำทมเนาะหรือสถานที่ต่างๆอย่างเงี้ย นะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นงานส่วนตัวใช่ไหมงานส่วนตัวก็ผมว่ามันขอกันได้นะเอาจริงๆนะ อย่างน้อยมันก็กระตุ้นเศรษฐกิจอะไรอย่างเงี้ยในพื้นที่ นะครับ โอ้ยมันโอ้ยครึ่งแสนผมว่าเวอร์ไป นะคันเดียวก็เหลือเฟือแล้วเพราะว่าคันเดียวมันก็มีห้องน้ำสองฝั่งทั้งชายหญิงเนาะ นะครับ ทุกท่านคิดว่ายังไงครับมันครึ่งแสนจริงเหรอก็คือครึ่งแสนก็คือ50,000อะไรอย่างเงี้ย นะอุ้ยนะ
ไหม กว่าจะวางระบบท่ออะไรก็ยุ่งยากกว่าจะไปขนจะอะไรมาอะไรมาเนี้ย ห้องเขาชำรุดก็ต้องซ่อมให้เขาอะไรประมาณเนี้ยมันลำบากเราก็เลยจัดการนะตรงนี้กับแม่ FC ที่ร่วมกันมาก่อน เป็นเงิน FC ที่ ส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ที่ร่วมทำบุญ ทำห้องน้ำมานะส่วนที่มันไม่พอนะไม่พอเล็กๆน้อยๆไปเราก็เติมเข้าไปเพื่อให้ห้องน้ำมันเสร็จเรียบร้อย ก็แจ้งให้ FC ที่เม้นทราบตามนี้นะคะตามนี้นะมันเป็นส่วนหนึ่งที่ทุกคนร่วมทำห้องน้ำเพราะนั้นน่ะลุงก็จะแบ่งตรงนั้นทำห้องน้ำคือทำห้องน้ำ ตามที่ FC ร่วมกันมานะคะส่วนว่ามันจะเสร็จไม่เสร็จเรียบร้อยป้าก็รับผิดชอบต่อ ตรงไหนที่มันยังขาดยังเกินเราก็เติมเข้าไปเราก็ทำให้มันเสร็จเรียบร้อยก็ถือว่าก็เรียกว่าอะไรอ่ะเบาเราไปเยอะจากที่เราต้องจ่ายแบบปุ๊บคนเดียวอะไรเงี้ยก็มี FC ร่วมสร้างมาห้องน้ำนะก็ แทนที่จะแบบได้จ่ายตัวเองเต็มๆคนเดียวก็มี FC ช่วยก็จะได้เบาก็เบาแรงลงตอนนี้ก็ห้องน้ำก็เดินหน้า10 ห้องก็คือเห็นภาพแล้วนะ10 ห้องก็คือเรียบร้อยนะใส่ประตูเรียบร้อยแล้ว
10 ห้อง
ตอนช่วงบ่ายนี้ไปดูก็คงจะตัดก่ออิฐครบแล้วนะก็วันนี้ก็ไปดูว่าจะต้องติดกระเบื้องผนังจะได้สวยงาม เวลาเข้าไปห้องน้ำจะได้แบบมีชีวิตชีวาหน่อยและอีกอย่างหนึ่งก็อาจจะมีคนแบบเฮ้ยเวลาคนถ้าห้องน้ำมันเยอะคนล้างห้องน้ำจะลำบากหรือเปล่านะทุกคน ก็คือ ห้องน้ำเป็นชักโครกใช่ไหมเป็นชักโครกก็ส่วนมากแล้วก็ การฉีดการล้างนะทุกคน มันก็ปุ๊เป็นคนดูแลตรงเนี้ยปุ๊เป็นคนดูแลปุ๊บอกไหวบอกไหวก็คือถ้าธรรมดาวันปกติเราก็จะปิดไว้เราไม่เปิดทุกห้องเราจะเปิดสัก5 ห้องนะสำหรับเพราะว่าตรงห้องน้ำนี่คือห้องน้ำหญิงนะห้องน้ำเก่าจะเป็นห้องน้ำผู้ชายแล้วก็ห้องน้ำใหม่จะเป็นห้องน้ำผู้หญิงเพราะนั้นเนี่ยถ้าไม่ใช่งานบวงสรวงเราจะปิดไว้5 ห้องเปิดแค่5 ห้องนะเปิดแค่5 ห้องเพราะฉะนั้นเนี่ยการดูแลมันก็จะซอฟๆลงไปส่วนวันบวงสรวงเนี่ยเราก็จะหาคนมาดูแลห้องน้ำนะคะเพราะว่า YouTube เราก็คือมีแค่นี้เพราะฉะนั้นเราต้องจ้างพิเศษสำหรับวันบวงสรวงองค์ปู่ ก็เคลียร์ปัญหาสำหรับ2 คอมเมนต์นะคะ
ต้องจ้าง YouTube ด้วยเหรอ ผมก็เพิ่งรู้นะทุกท่านนะ เอาก็ว่ากันไปสรุปแล้วห้องน้ำสำคัญกว่าลุงพลหรือเปล่าห้องส้วมสำคัญกว่าหรือเปล่า พิจารณากันเอาแล้วกัน นะครับ แต่ก็ผมก็แปลกใจนะเอ๊ะสรุปแล้วพื้นที่พญานาคตรงนั้นนะครับผม มันเป็นพื้นที่ส่วนบุคคล แต่ว่ารับเงินบริจาค แล้วมันยังไงอ่ะรู้ว่ามัน คือแบบเวลาคนไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยมัน บริหารจัดการยังไงผมไม่ค่อยเข้าใจอะนะคือแบบบางทีเขาห้ามนะเขาไม่ชอบคนนั้นเขาไม่ให้คนนั้นไปเลยนะ อะไรอย่างเงี้ยมันได้ไหมมัน ผมก็เลยงงว่าอ้าวเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลก็จริงอยู่เข้าใจแต่ว่ามันใช้เงินบริจาคในการสร้างแม้แต่ตัวพญานาคเองก็ใช้เงินบริจาคมาตั้งแต่แรก ก็เลยเอ๊ะ มันยังไงแน่วะเนี่ย เอาก็ว่ากันไปอะนะของเขาไม่ใช่ของเรา <laughs> นะครับ โอเคก็สำหรับประเด็นคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าที่จะไปฝากกดไลค์กดแชร์กันเหมือนเดิมนะครับผมก็จะคอยเกาะติดให้นะครับผมว่าอะไรยังไงสวัสดีครับ